เอาเอาดิ้นดิ้นเอาดิ้น เอาดิ้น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 เอาดื้อจังเลย กิ๊ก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  อ่ะกิ๊ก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  กิ๊ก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  กิ๊ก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  กิ๊กกิ๊ก ตะเอ๊ะอุ้ยหัวตมอุ้ยตะเอ๊ะหัวตม หัวตมไหม
ฟ้าฟ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ
อ่ะ
สัก
ทำอะไรลูก ร้องเพลงบ่ ร้องเพลงบ่ จะมาทำร้ายกันมีเรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป
อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ใคร ที่ทำร้าย
เอาลูกขึ้นมาร้องเพลงกันเลยลูก
แค่นี้
อือหือ จะเอหน่อย จะเอหน่อย เร็ว โอ้ดื้อนะ ดื้ออะไร
ลูกกระโดดต่ำซะละ
จะเอ๊ะ มึงมันอยากหยอกมึงมันอยากหยอก จะเอ๊ะ กรีด จะ เอ๊ะ ดูดิดูดิป้าทำอะไรป้าทำอะไร
น้ำลายไงโอ้ ลายแตกฟองแตกฟองลายครับช่วงนี้เป็นช่วงแตกฟองลาย นำเสนอโดยผ้าอนามัยลอรี
ว้า แดดก็ส่องนะเห็นไหมลูกเอาเด้อเอาเด้อ ขี่เดืออะไรไม่มองอยู่บัดนี้เอาเด้อเอาเด้อเอาเอาโอ้เก่งจังเลยเอาพุ่นตกแล้วนั่นตกแล้วลูกตกบ่อแล้วลูก <laughs> แอบขาดวันนี้ละ
อืม อะไรนะเออ
อ่ะมอง มอง อ่ะสั่นเอาลูกอ่ะ โอ้ยแม่ก็เหนื่อยเนาะ เออ
แก๊สรถยนต์แก๊สเอียง เดี๋ยวก็ น้ำมันลายละ น้ำมันไปเท่าไหร่ พันหนึ่ง สี่พันบาท ห้าพันประมาณ สี่พันซื้อเสื้อผ้า น้ำมันค่ารถประมาณพันกว่าบาทสองพัน สามพัน กินเลี้ยงค่าของหกร้อย ค่านั้นค่านี้
น้ำลายใหญ่
ของฝาก สามพันห้า สี่พันห้า ห้าพันห้า อ๋อทีนี้
ทุกคนหลายค่ะ
ห้าพันห้าเลยนะเหลือเท่าที่เหลือนี่แหละ
เอา
เรามีอยู่สามพันห้า สามพันห้า แล้วลูกเท่าไหร่พันสองใช่ไหม
อืม
เป็นเท่าไหร่สี่พันเจ็ดอ่ะ เดี๋ยวน้ำมันเฉพาะเดินน้ำมันพันหนึ่ง ครึ่งหมื่นเลยนะวันนี้สามวันสองคืน ใช่ไหม้
โอ ยดื้ออืม
คืนเดียวป่ะ สอง
ดื้อจังเล
สองคืนแล้วเนาะนับเป็นคืนแรกที่ท่านออกจากบ้านแล้วเนาะ
ย อืม
สามวันสองคืนซัมบาล่า แล้วก็คุ้มอยู่เที่ยวที่นี้ถือว่าโอเคได้ไปทุกที่
โอ้ยนั่นหัวต่ำ
ที่ตอนนี้